ธัญญ่าอาร์สยามเคลื่อนไหวฟาดนิ่มๆแต่จุกหลังคนโยงมินดาแซะแรงชะนีสร้างภาพ กลายเป็นประเด็นที่ทำให้เหล่าบรรดาขาเม้าท์หูผึ่งกันอีกแล้วค่ะเมื่อจู่ๆสาวมินดามีทรัพย์สินออกมาไลฟ์สดฟาดเดือดพูดแซะแรงถึงชะนีที่ชอบสร้างภาพคบเศรษฐีลาวแถมยังตั้งคำถามแรงเป็นใครรวยมาจากไหนทำไมไม่มีใครรู้จักเหมือนเจตนาเปิดตัวเหยียบคนเก่าให้ดูต่ำซึ่งชาวเน็ตโยงไปถึงนักร้องสาวธัญญ่าอาร์สยามและแฟนหนุ่มอาโลงานนี้ทางฟากของสาวธัญญ่าอาร์สยามก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่าน Facebook โพสต์รูปตัวเองพร้อมแคปชั่นที่ชาวเน็ตแห่กดไลค์รัวๆว่าไม่มีใครดูถูกเราได้ถ้าเราไม่ลดค่าตัวเองและยังได้พูดผ่านไลฟ์สดอีกว่ามีการคิดวิเคราะห์คนไหนดีคนไหนพูดดีคิดดีคนไหนมีทัศนคติดีคนไหนมีกิริยาแบบไหนทุกคนสามารถแยกแยะได้ไม่ต้องห่วงอาโลเขาสบายมากเขาชินแล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกมันตลอดมาเพราะฉะนั้นไม่พูดถึงดีกว่าส่วนพี่ลาล่าก็ชินทุกคนชินหมดแล้วเพราะว่าทุกคนเข้าใจสติเขาแล้วไม่เป็นไรไม่มีใครเดือดร้อนอะไรเลยทุกคนเดินหน้ากันหมดแล้วชีวิตในแก๊งพวกเราดีมากๆดีหมดแล้วค่ะทำมาหากินแยกย้ายกันเจริญเติบโตเรื่องในอดีตไม่มีใครพูดถึงเลยจริงๆบางเรื่องก็ตลกมากจับอันนั้นมาใส่อันนี้ไม่มีใครดูถูกใครได้หรอกค่ะทุกคนรู้ดีว่าใครเป็นยังไงถ้าเราไม่ไปลดค่าตัวเองก็ไม่มีใครดูถูกเราได้